อุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิมนะครับ มี นายกจรัญมายืนด้วยครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับใครยังไม่ลงทะเบียนรบกวนลงทะเบียนด้านหลังนะครับใครลงทะเบียนแล้วไปรับบัตรคิวด้วยนะครับโดยที่ จะให้เด็กก่อนนะฮะจะให้เด็กก่อน ทานโทษนะครับเด็กๆ เอาเหรอเดี๋ยวจะให้เด็กตัวเล็กที่สุดก่อนนะครับ เดี๋ยวใจเย็นนะครับใจเย็นได้ทุกคน น้องตัวเล็กที่สุดมาก่อนเร็วๆเด็กก่อน ลงทะเบียนแล้วไม่เป็นไรนะครับไปรับบัตรคิวเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับจะ ได้ทุกคนนะครับได้ทุกหนังสือ นะครับเราปล่อยไปมากกว่า 25,000 เล่มนะครับเป็นกิจกรรมที่เราทำร่วมกับ ภาคีเครือข่ายนะครับภาคส่วนต่างๆนะครับและครั้งนี้นะครับในวาระโอกาส ที่เรามาร่วมเล่าเรื่องเมืองหนังสือโลกนะครับปิดเมืองหนังสือโลกนะครับเราจะปล่อยทั้งหมด6ครั้งนะครับ
เลยนะคะรับรองพอแน่นอนเลยค่ะ พอเลย แป๊บเดียวคิดช้าไปหน่อย
ใจเย็นๆนะครับตอนนี้ผู้ว่าลงไปดูชั้นรับบัตรคิวอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับกติกาของเราก็คือว่าทุกท่านไปลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนเสร็จก็รับบัตรคิวมาเราให้เยาวชนก่อนวันนี้นะครับเด็กก่อนนะครับ ครับแล้วก็ เราจะให้น้องๆเลือก Pocket Book 3 เล่มแล้วก็แมกกาซีนอีก5 เล่มนะครับเลือกเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็เลือกตามลำดับเลยนะครับ ครับครับอันดับแรกจะให้ผู้ว่าท่านผู้ว่า ช่วย ครับ เชิญเลยนะครับส่งบัตรคิวมาเลยนะครับ ครับ เลือกเลยนะครับ ตามกันมาเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับส่วนอันดับที่2ก็ส่งได้เลยนะครับน้องครับเดินเข้ามาเลยครับ ครับ อันนี้คือกิจกรรมปล่อยหนังสือนะครับคือการแบ่งปันหนังสือให้หนังสือกันนะครับ พ็อกเก็ต3 เล่มนะครับ magazine ด้านโน้นอีก5 เล่มนะครับ Magazine เล่มใหญ่ๆด้านนู้นนะครับลูกเลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Secret หรืออะไรนะครับ และแผนสุดท้ายนะครับ29 มิถุนายนนะครับ อ้าวเด็กๆเรียบร้อยแล้วเรียกเลย ให้ผู้ใหญ่เข้ามาเลือกบ้างนะครับ ได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนถ้าได้ไม่พอใจเดินไปก่อนนะครับเดี๋ยว ก่อนนะครับ เปิดทางกันก่อนนะครับ สำหรับด้านโต๊ะลงทะเบียนนะครับใครจะสนับสนุนกิจกรรมนะครับมีเหรียญมีแบงค์หยอดที่โต๊ะลงทะเบียนได้เลยนะครับกิจกรรมของเรายังต้องการการสนับสนุนอยู่นะครับสนับสนุนกิจกรรมได้นะครับแล้วก็ ที่โต๊ะลงทะเบียนนะครับมีเอกสารให้กรอกสมัครนิตยสารอาร์ตสแควร์นะครับนิตยสารจากสำนักศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับ ครับ ใครได้ออกก่อนนะครับออกก่อนนะครับรู้สึกว่าแถวจะยาวนะครับแล้วด้านนู้นจะ กิจกรรมข้างหน้านะครับมีวันที่7นะครับมิถุนายนนะครับ14มิถุนายน21มิถุนายนนะครับ และ28 29มิถุนายนนะครับ เรายังต้องการหนังสืออีกจำนวนมากนะครับเรายังต้องการสนับสนุนกิจกรรมนะครับช่วยกันขอสงวนสิทธิ์พ็อกเก็ตบุ๊กให้คนละ3เล่มนะครับแมกกาซีนให้คนละ5เล่มนะครับเราต้องแบ่งปันกันนะครับเราต้องแบ่งปันแล้วใครมีหนังสือที่ไม่อ่านแล้วนะครับเอามาร่วมปล่อยกับเราได้นะครับ ปล่อยหนังสือเมื่อไหร่นะครับส่งภาษา ขอขอบคุณ สำนักศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับสนับสนุน อาร์ตสแควร์นะครับสนับสนุนนิตยสารปรากฏนะครับสำหรับนิตยสารปรากฏฉบับแรกนะครับ เครือข่ายเพื่อนหนังสือนะครับได้รับเกียรตินะครับสัมภาษณ์ถึง6หน้านะครับนิตยสารปรากฏสนับสนุนหนังสือมาให้กับพวกเราครั้งนี้นะครับกันมานะครับใครได้หนังสือแล้วนะครับขยับให้ทางหลัง
นิยมค้าค่ะ
มีเหรียญมีแบงค์หยอดลงไปได้นะครับหนังสืออ่านแล้วอย่าเอาไปชั่งกิโลขายนะครับ
ไปอ่านกันเอาเอง
อย่าปล่อยให้ฝุ่นจับนะครับ รักแค่ไหน
ขายดีนะเล่มเนี้ยแต่ปกมันเก่าไปนิดนึงต้องเก็บไว้นาน
ช่วยกันเอาไปหน่อยนะครับน้องเขาบอกว่าไม่อยากขนกลับไปเก็บ
อันนี้ขายดีนะเนี่ย เล่มเนี้ยตลอดทัวร์ทั่วอังกฤษใครชอบท่องเที่ยวบ้าง
กรอกที่โต๊ะลงทะเบียนนะครับส่งให้ฟรี1 ปีนะครับนิตยสารอย่างดีอาบมันนะครับ พิมพ์โดยเงินภาษีอากรของเรานะครับพิมพ์โดยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับสำนักศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับเพียงท่านลงทะเบียนนะครับแล้ว กรอกรายละเอียดนะครับที่อยู่ที่โต๊ะลงทะเบียนนะครับเขาส่งให้ถึงบ้านฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ อย่าอายนะครับรับไปเลยนะครับทั้งปีเลยนะครับเบียร์เสียงไทยนะครับเลือกได้ตามสบาย เลือกได้360องศานะครับวนเลือกได้เลยนะครับ
คนที่บ้านก็ได้นะครับไม่ว่ากัน รับฟรีครับรับฟรี
ลงทะเบียนให้นิดนึงนะคะแล้วเข้ามารับเลยนะคะ
ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ ได้ค่ะ
รับหนังสือคนละ3 เล่มนะคะลงทะเบียนด้านนู้นนะคะ
หยุดวันจันทร์นะครับวันจันทร์ปิดครับ ครับหอศิลป์เปิดทุกวันนะครับหยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับ 10 โมงเช้านะครับถึง2 ทุ่มครับขอบคุณครับ